ในยุคนี้ยุคปัจจุบันนะครับก็เป็นยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างเยอะแยะมากมายนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของสังคมหรือว่าพฤติกรรมคนก็จะเปลี่ยน แต่สิ่งที่ไม่อยากจะให้เปลี่ยนนะนั่นก็คือการที่เราเคยมีน้ำใจให้กันการที่เราเคยมีการให้อภัยซึ่งกันและกันนะ ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ฟังแล้วมันทำให้เราได้รู้สึกว่าจริงๆนะการอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยสิ่งที่มันสำคัญที่สุดสิ่งที่มันจำเป็นมากที่สุดนั่นก็คือการที่ เรามีน้ำใจให้กันการที่เรากล้าที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันเรื่องของเรื่องเนี่ยมันก็มีอยู่ว่านะมีสามีภรรยาคู่หนึ่งนะเขาไปทำบุญนะไปฟังเทศน์ฟังธรรมที่วัดแห่งหนึ่งนะ แต่ในขณะที่เขาฟังอยู่นะก็มีเสียงโทรศัพท์ของ ผู้ชายคนหนึ่งนะที่เป็น สามีดังขึ้นนะ แล้วก็พระอาจารย์กำลังเทศน์อยู่แล้วก็ได้หยุดเทศน์ แล้วก็มาต่อว่าผู้ชายคนนี้หาว่าไม่มีมารยาทไม่รู้จักกาลเทศะนะมาสถานที่แบบนี้นะควรที่จะปิดโทรศัพท์นะหลังจากพระอาจารย์นะได้หยุดว่าแล้วนะทุกคนนะที่อยู่ในวัดก็จดจ้องมาที่ผู้ชายคนนี้นะเหมือนประมาณว่านะด่าด้วยสายตานะเสร็จจากการฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วนะครับเขาก็ขับรถกลับบ้านนะในขณะที่ขับรถนะ ภรรยาก็ต่อว่าเขาอีกว่าเนี่ยเสียมารยาทอายชาวบ้านเขาเนี่ยทำอะไรไปเนี่ยไม่รู้จักกาลเทศะเลยนะมันก็ทำให้เขารู้สึกเครียดมาวัดครั้งนี้ไม่ได้สบายใจเลยก็ไปเข้าผับเข้าบาร์นะในขณะที่เข้าผับเข้าบาร์เขาก็นั่งดื่มนะอาจจะเมานิดนึงนะมือนี่เผลอไปปัดตรงแก้วตกแตกนะกระจายเลยนะแล้วก็กระเด็นไปสู่ โต๊ะข้างๆนะแล้วก็มีผู้ชาย3คนนะเหมือนเดินจะมาหาเรื่องนะในความคิดเขานะ แล้วมันทำให้เขาคิดว่าเฮ้ยทำไมวันนี้รู้สึกไม่ดีทำไมวันนี้มันซวยจังมันไม่ดีจังนะแต่นะผู้ชาย3คนที่เดินเข้ามานั้นกลับกลายเป็นว่าเป็นพนักงานนะพนักงานคนแรกนะเขาก็ถามผู้ชายคนนี้เลย เป็นอะไรมากไหมครับเจ็บมากไหมครับนะและพนักงานคนที่2เขาก็ถามอีกว่าเป็นอะไรมากไหมครับเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดให้นะเดี๋ยวจะปัดกวาดเช็ดถูนะทำความสะอาดให้เรียบร้อย และพนักงานคนที่3ก็เป็น ผู้จัดการเดินมาพอดีนะเอาเหล้าขวดใหม่นะมาตั้งไว้เลย แล้วก็บอกผู้ชายคนนี้ว่าเนี่ยไม่เป็นไรครับเนี่ยคนเราเนี่ยก็สามารถผิดพลาดกันได้เสมอเนี่ยหลังจากที่เขาฟังเสร็จแล้วนะครับมันทำให้เขารู้สึกดีเนี่ยและแล้วเขาก็ไม่เข้าวัดเข้าวากับกลายเป็นว่ามาเข้าผับเข้าบาร์แทนนะเพราะว่าการที่เขามาสถานที่แบบนี้เนี่ยมันทำให้เขาได้มีมิตรไมตรีทำให้เขาได้รับความเมตตาเอื้ออาทรต่อกันนะซึ่งจริงๆแล้วนะคนที่เข้าวัดเข้าวาควรที่จะเป็นคนที่มีน้ำใจควรที่จะเป็นคนที่ให้อภัยคนมากกว่าสถานที่แบบนี้เห็นไหมครับเรื่องนี้มันก็ทำให้เราได้เห็นมุมมองอะไรหลายอย่างนะในเรื่องของความถูกต้อง การทำถูกต้องและคิดว่าเราเนี่ยดีที่สุดนะการที่เราไปยึดติดหลักเกณฑ์ความถูกต้องมากจนเกินไป จนลืมไปว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะให้อภัยคนอื่นได้นะจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่สำคัญอะไรนะซึ่งปกติแล้วนะทุกคนก็สามารถที่จะผิดพลาดกันได้นะแต่เสียงโทรศัพท์ของผู้ชายคนนั้นที่มันดังนะมันก็ไม่ได้เกิดจากความตั้งใจของเขานะมันเกิดจากการเผลอการลืมไปนะมันก็เป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นกับทุกคนได้เช่นเดียวกันนะความถูกต้องนะมันก็ไม่ใช่ว่านะเราจะต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะจนลืมไปว่าเนี่ยเรื่องที่มันเกิดขึ้นเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเรานะสามารถที่จะอะลุ่มอล่วยให้กับผู้คนได้นะเหมือนข่าวข่าวหนึ่งเช่นเดียวกันนะมีตายายคนหนึ่งขับมอเตอร์ไซค์นะไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกนะแล้วก็ ไปเจอด่านตำรวจเขาก็ตกใจนะเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกนะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของความถูกต้องนะตำรวจก็คงต้องจับนะแต่ตำรวจในวันนั้นเขาไม่จับนะเขาก็ถามว่าทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อกและสุดท้ายแล้วเขาให้คำแนะนำนะกับตายายคู่นี้ว่าพูดถึงความอันตรายของการที่ไม่ใส่หมวกกันน็อกและแล้วตำรวจท่านนี้ก็ซื้อหมวกกันน็อกให้กับตายายด้วย แล้วก็ปล่อยตายายไป ซึ่งจริงๆแล้วนะตายายคู่นี้เขาอาจจะไม่ได้เจตนานะหรือว่าเขาอาจจะไม่มีจริงๆก็ได้นะและเราก็ได้เห็นความสวยงามนะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะดังนั้นนะการที่เราไปยึดติดหลักเกณฑ์ความถูกต้องมากจนเกินไป จนลืมไปว่าเรื่องบางเรื่องนะเราก็สามารถที่จะอภัยให้คนอื่นได้ เรื่องบางเรื่องเราก็สามารถที่จะแบ่งปันหรือว่ามีน้ำใจให้กับคนอื่นได้ ถ้าเรานะครับสามารถที่จะยุนหยวนนะหรือว่าอารมณ์อร่วยกับเรื่องเล็กๆน้อยๆได้นะครับ เราก็จะอยู่ร่วมกันในสังคมนี้อย่างมีความสุขนะผมอาจารย์บอลอุทิศวิลาศรีสวัสดีครับ